สวัสดีค่ะ วันนี้มา review bronzer NYC รุ่น Sun to Sun All Over Bronzing Powder สี 718A Bronze Mist ค่ะ พูดทำไมเสียงดังขอโทษค่ะ ก็ตัวนี้ใช้เองซื้อมาจากอเมริกา ไม่มีใครแนะนำซื้อเองใช้เองอยากใช้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่ามันมี <laughs> สองด้านก็คือด้านนี้เป็นไฮไลท์ ด้านนี้เป็นสีแบบว่าเอาไว้บรอนเอาไว้ทำ bronzer contour ขอโทษค่ะ ก็ตัวนี้เขาจะมี shimmer ค่ะ ฝั่งไฮไลท์จะมี shimmer ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะมี shimmer น้อยมาก คือลงหน้าไปก็ไม่ค่อยเห็นน่ะ แต่คือจะไม่ถึงกับ matte แบบ matte เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย สีก็สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลยค่ะ อันนี้คือเมื่อกี้กิมลงเยอะนะ จริงๆมันค่อยๆไล่ให้ค่อยๆค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเราแบบเราต้องวนกันนานหน่อยกว่ามันจะเข้มมากอะไรเงี้ย ก็คือใช้ได้ทุกสีผิวถึงสาว NC 25 เลย ก็ดีมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้แนะนำว่ามันจะไม่ใช่ไฮไลท์แบบไฮไลท์ขาวอย่างที่เห็น มันจะเป็นไฮไลท์สีบรอนซ์ สีอะไรนะ ทองแดง ทองแดงทองแดงเขาเรียกอะไรอะ นั่นแหละ แล้วก็ คือมันจะไม่ใช่เหมือนกับว่าให้ลงไฮไลท์ขาวอย่างเดียว ลงแล้วเขาจะได้สีส้มหน่อยๆ ออกประกายบ่มแดดด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้กิม โดยส่วนตัวคิดว่าซื้อสีนี้เพราะว่าจะได้เอาไว้เป็นแบบว่า blush on ในตัวอะไรเงี้ย ก็ฝั่งดูฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ จะเป็น โอ้มือก็เลอะหมดแล้วขอโทษนะคะ จะเป็นมี shimmer แล้วก็เป็นส้มๆบ่มแดด เห็นไหมอ่ะ ค่ะ ก็ ใช้แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือใช้แล้ว กิมลงสีดำตรงนี้ ตรงนี้ ช่วงนี้ของหน้า แล้วก็ลงสีส้มช่วงนี้ ให้มันกลืนกัน ให้มันได้ความแบบว่าเนียนๆกันไป แต่กิมจะไม่ลงมาถึงตรงนี้นะ เพราะว่า สีส้มมันไม่ใช่สีส้มหมายถึงว่าฝั่งไฮไลท์อ่ะมันไม่ขาวมาก ถ้าลงตัวนี้เดี๋ยวหน้าจะส้มไปหมด เพราะฉะนั้นกิมใช้ตัวนี้เป็นสีดำตรงนี้ แล้วใช้ตัวข้างๆนี้ เป็นแบบว่าให้มัน blend กันไปอะค่ะ ก็ ไม่รู้อะ มองไม่เห็น ที่เห็นหน้าเป็นเขาเรียกอะไรประกายประกายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นส่วนของไฮไลท์ ที่เห็นหน้าไม่ดีอย่างนี้ก็เป็นส่วนตัว เต้นเยอะเหงื่อออกไม่ล้างอะไรก็เรื่องเรื่อยเปื่อย ค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงไหนๆทำแล้วนะ อันนี้ใช้ ขนตาardell 110 ค่ะ เราว่ามันก็ดีเนาะเราชอบมากเลยมันเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ คือมันใช้ได้ทุกวันประจำวันติดไปออฟฟิศติดไปเจอหนุ่มเขาไม่รู้เขาไม่มองว่าแบบเราแบบเป็นนางติดขนตาน่ากลัวอะไรเงี้ยนึกออกป่ะแบบเยอะอะไรเงี้ยเปล่ามันก็ดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวกิมลงรูป review ไม่แต่งหน้าให้ดูกิมไม่มีขนตาใช้เป็นคนไม่ค่อยมีขนตา เสียใจอะแม่ไม่ให้ แล้วก็อ่ะไหนๆทำแล้วพูดจริงคือกิม ขายของ ก็แบบอยากมีเงินไปอเมริกาอย่างงี้ ค่ะก็ สีปาก ใช้2ตัวประกบกัน อันนี้ใช้ลอนดอนค่ะ NYX London เป็น nude matte น้ำตาลค่ะแล้วกิมก็ผสมซานเปาโลไปด้วยนิดหน่อย ให้มันแบบว่ามีออกประกายชมพูชมพูอมน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่ว่าเน้นหนักไปทางโทนน้ำตาลมากกว่า หมดแล้วอ๋อมีอีกนิดนึงทำแต่ review อ่ะนี่ตัวนี้เป็น COTY Airspun รุ่น Translucent Extra Coverage ค่ะตัวนี้ก็เหมือนกันไม่มีใครแนะนำไม่ใช่ซื้อเองใช้เองอยากลองเอง นี่เนื้อแป้งเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะเนียน เนียนมากอยู่ในระดับหนึ่งเลยล่ะ ลองให้ดูเยอะ6 เมื่อเช้าเทออกมาแล้วใช้ไม่หมด คือเนื้อก็ละเอียดนะคะถามว่าสู้อย่าง LM หรือ Chanel ได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่าราคาก็แค่390 บาทแต่ว่า โดยส่วนตัวคิดว่าคุมมันดีแล้วก็ อย่างที่เขาบอก coverage เป็นแป้งฝุ่นที่ทำให้หน้าดูเนียนขึ้น ไม่หลอกไม่ปลอมไม่เวอร์ ดี review ตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 4.7 4.7 ใน Makeup Alley อ่านอย่างนี้บอกก็ไม่รู้ว่า ALLEY แล้วก็ review ดีมาก ชอบซื้อเองใช้เอง หมดแล้วค่ะ ก็ยังไง ไปอเมริกาฝากซื้ออะไรก็รีบฝากนะเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆซื้อมาให้ลองเล่นกันสนุกชอบขายของแล้วก็ขอบคุณที่ทนฟังคิมพูดบ้าๆบอๆขอบคุณค่ะลาลาลา